สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทางช่องทุกทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าชูช่องนะคะ ภูผานำโชคเนาะพี่น้องเนาะมือนี้นะคะ กับพาพี่น้องนะคะ เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สามแปดนะคะ เพราะว่าพี่น้องนะคะ แฟนคลับทางช่องเรียกร้องเขามาหลายนะคะ เนาะว่าให้มาตามนะคะ แนวทางตัวเลขของปู่สามแปดนะคะเพราะว่าสิเป็นนะคะ ตัวเลขนะคะเจ็ดตัวมาสามตัวนะคะเนาะ แล้วก็ เลขนะคะ หลักหน่วยล่างหลักหน่วยบนนะคะเนาะก็มาติดตามรับชมน้ำกันนะคะ พร้อมเลขประกบคู่ของปูสามแปดนะคะเนาะ ค่ะมาเบิ่งน้ำกันว่าปูสิประกบคู่นะคะ ของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ การนมัสการค่ะปู
สิบ เจ็ดกับแปดแล้วสิบแล้วสิบล่าง
อันนี้ลักซิบล่างปะคะปู
นี่มาหันหนึ่งนี่มา
ค่ะ
ไปจะเทียดิ
อืม ปูลักซิบล่างนี่ปูเอาตัวใดก็คะเด่นตัวใดคะ
เจ็ดกับแปดเนี่ย
เด่นเจ็ดกับแปดหลักสิบล่างเด่นเจ็ดกับแปดนะคะ
อันนี้อันนี้บนแปด
บนนี้ลักยังปู
ตัวเดียว แล้วสิบบนแปด หนึ่งมาหันนี่
อ๋อแปดนี่เป็นหลักสิบ
เออนี่เลยหก เห็นบ่หกเจ็ด
ค่ะ
เก้า หลักหน่วยสามเป็น
แปดหลักสิบบน
แปดตัวเดียว หนึ่งหนึ่งแปดถึงหนึ่งแปดมันหก
ค่ะ
หกเจ็ด
ค่ะ
เก้า แปดหลักร้อยสามเป็น เก้า เก้าเจ็ด
ค่ะ
แปด ศูนย์แปด เก้า ห้าเก้า
ค่ะ
แปดมัน
วันนี้แปดตัวเดียว บนเนาะปูเนาะ
สองตัวมาตัวแปดแปดอีกเลย หนึ่งแปดแปด
อันนี้สูตรยังก็ปูนี่
บนแปดคือเก่า
สองตัวมาตัวบ่
เออ คือกันแปด
นี่ว่าปูหลักสิบ
บน
หลักสิบบนบ่นี่ เอาพี่น้อง หลักสิบบนนะคะ
มันไม่ถึกเจ็ดถึกแปดคือเก่าบน
เจ็ดแปดบ่ปู
เครื่องบนเครื่องล่างมาตัวเดียวกันนี่วะ
ค่ะ
สองตัวมาตัว บน นี่แปดมันไม่ใช่สอง
อืมปูว่าสิเป็นแปดสอง
นี่ นี่เห็นบนหกกับแปด
ค่ะ
หนึ่งแปด ห้ากับเจ็ด หกเจ็ด ห้ากับเจ็ด ศูนย์ห้า ห้ากับเจ็ด เก้าเจ็ด เห็นบ่มาทีละตัวหมด
ค่ะ
สองสองไปใส่แปดพ่อ
อืม อันนี้เป็นเลขหลักหยังนี่ปู่ เป็นเลขติดบ่คะหรือว่าเป็นเลข
ติดเลขติดเลย
อ๋อ เลขติด
นี่แหละตัวเด่น
เด่นสองบ่ปู่
เกิดว่ามีอยู่นี่ก็บ่ถึงอีก
อ๋อ คันบ่มีในสองตัวนี้ก็บ่ถูก สองกับสี่นี่บ่
สี่มาอย่างเนาะมันสิมาบัดนี้ก็บ่จักเดี๋ยวมามามีสี่อยู่สองมาหันแปดเห็นบ่ผู้ถึงหนึ่งแปดนี่
ค่ะ
แปด
โอ้ สี่มายากปู่ก็เลยเด่นสอง
เล่นสอง <laughs> มันสิมาทีก็บ่พอได้เดียว
อืม สิมาสี่ก็เว้าบ่ได้เนาะปู่เนาะ เพราะว่าสี่บ่มาโดนแล้วเนาะปู่
มันมาดูนี่ก็ล่างมาล่างมาล่างคือก่อนนะโอ้สี่มาอยากอีกสี่เด้อ
แม่นบ่ปู่
สี่มาอยากนะศูนย์
อันนี้หลักสิบล่างบ่นี่
สิบล่าง
หลักสิบล่างนี่เด่นหยังนี่ปู่
มัน มันเป็นไปมันเป็นไปลักหน่วยจ้องหันศูนย์ <laughs> เห็นบ่ศูนย์นั่นศูนย์สามศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าห้าเจ็ดมันถืออยู่นี่
อืม ศูนย์นี่ไปหลักหน่วย ค่ะ โอ้
บ่หันมันเหลือมันเฮ็ดเส้น
โอ้ มันไปหลักหน่วย
<laughs> ไปแล้วนี่หัวนี่เจ็ดกับแปดคือเก่าขนาดเห็นบ่ศูนย์นี่งอนนี่ก็ได้นะ
หลักสิบบ่เจ็ดกับแปดนี่ปู่
เออลักทิพลักทิพแล้ว
อืม
อยู่หัน
เอาพี่น้องหลักหลักสิบล่างเจ็ดกับแปดนะคะเนาะ
อยู่ข้างนั้น ข้างข้างท่านนั่นก็ เจ็ดกับแปดข้างท่านก็เจ็ดกับแปด
แม่นบ่ปู่
อย่างบันก็มาจุดก็เข้ากันอยู่เจ็ดกับแปดลักทิพ
ค่ะ
เจ็ดสองล่างนี่มันเจ็ดสองแปดสองทั้งหมดทั้งหลังเลยคือเก่าเนี่ย
อืม ค่ะ
เจ็ดสองทั้งบนทั้งล่างเจ็ดสองทั้งบนทั้งล่างนี่หน่อยหน่อยตรงโดเด็กมันเอาอะไรเอาแต่ทำนี่ก็พอแล้วแปดสองเจ็ดสองร่องกับแปดสามเท่านี้บ่เบิดละเอามาใช้อยู่นี่พยากซื้อสองสองตัวสามตัวกันบนคันบ่มีนะนี่เจ็ดตัวจะไปซื้อเสียเงิน
อ๋อ คันบ่มีในนี้อย่าซื้อเสียเงินเนาะปู่เนาะ ในเจ็ดตัวนี้
เจ็ดตัวนี่
บนแม่นบ่ปู่
บนอย่างเดียวอยู่นี่
ค่ะ เอาพี่น้องปู่ว่าคันบ่มีในเจ็ดตัวนี้อย่าซื้อเสียเงินนะคะ
นี่นี่ สูตร
บนนะคะเนาะ
สูตรตัวเดียวกับแปดว่าหันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็มาสองนั่นมีตัวนี้เอาเจ็ดสองแปดสองแล้วก็มาเก้ากับเก้าสองไผมักอยู่นี่
อืม
เอามาใส่อยู่นี่สองนี่เบิดปีว่าเห็นบ่หันหนึ่งกับสอง
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองปูขึ้นมาเอาหนึ่งเห็นบ่หันมาใส่มันก็ถึงหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสี่หลายศูนย์หนึ่งสองมาหันบันกับศูนย์หนึ่งสองอยู่
หนึ่งเจ็ดซื้อหลายมันออกหนึ่งแปดบ่ปู่
<laughs> ที่ตัวน้อยเห็นว่าเห็นว่าเนี่ยสองอีกแล้ว
ค่ะ
เมื่อนี้เด่น
เด่นสองเด่นแปด
นั่นเดียว
อืม
เด้อปู่จำให้ได้เจ็ดตัวนี้เด้อ มีแปดมีสองตัวเด่นก็มู
ค่ะ
พยาวตัวได้ใส่ก็ใส่จุ่ม
ค่ะ เอาพี่น้องฟังดีๆนะคะเนาะ
นั่น ปูเรียนให้แปด
ปูว่าปูจับให้
วงให้พร้อม มีเจ็ดมีแปดมีสองนี่
ค่ะ
สามตัวนี่ไผมักซุ่มใดก็เอามาใส่ซุ่มนี้ล้วนเจ็ดแปดสองเนี่ย
อืม อืม
คันมักอยู่นี่มีอยู่นี่แท้สองตัวละบน
ค่ะ
สองตัวบนแท้อยู่นี่
แต่ว่าตัวที่ปูจับให้คือเจ็ดแปดสอง
นี่ เจ็ดแปดสอง
อืม ค่ะ
คันเอาล่องมากกับแปดสามมาใส่ตัวนี้
อ๋อ คันลอกคือเป็น
ปูเน้นคือแปด
ค่ะ
ล่องตัวคือสอง
ค่ะ
อยู่นี่
ก็คือเป็นแปดสองเจ็ดสองนี่บ่ปู
เออนั่นละนั่นละนี่เด่นคือแปดร่องคือสอง
ค่ะ
มีแน่นอนมี
คันตัวรองมาอีกก็คือแปดสามแล้วพี่น้องปูว่านะคะเนาะ
นั่นละนั่นไม่ใช่นั่นละ
ฟังปูเว้าดีๆเด้อค่ะพี่น้อง
ใคร ใครกระชังได้ ในเจ็ดตัวนี่เบิ่งคักๆซุ่มเห็นนะ มีแน่นอนอยู่นี่บนนะคันว่ามีอยู่นี่บ่ถือ
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่ว่าหันนี่นี่ปู ปูจับใส่ตัวนี้หนึ่งเจ็ด ตัวนักว่าหัน มาออกหนึ่งแปดถือตัวร่องปูถือตัวร่องเห็นบ่
ค่ะ
คือห้ากวนคือกันเลยหกเจ็ดนั่นเห็นบ่เห็นบ่ผิดจักเจ็ดสองตัวเห็นบ่ห้ากวน
ค่ะ
นี่เก้าศูนย์ห้านี่สามตัวซ้ำนี่ก็ห้านี่
ค่ะ
เก้าเจ็ดสามตัวซ้ำ อันนี้คืออันนี้นี่ ศูนย์แปดนี่ สามศูนย์แปดนั่นเห็นบ่ เมื่อนี้ก็นี่นี่
ค่ะ
เจ็ดแปดสองเห็นคักๆชัดๆเจ็ดแปดสอง เจ็ด แปดสามตัวร่องมา ให้ติดสองตัวนี่
อืม เจ็ดนี่อยู่หลักร้อยบ่ปู
เออนี่มักเจ็ดเด่นหลักร้อยเลย
อ๋อเจ็ดแปดสองพี่น้อง
มันจะมาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
ตัวรองคือเจ็ดแปดสามพี่น้อง พี่น้องเนาะฟังดีๆอ๋อ
คันเอาเอาเจ็ดสองถือก็ได้เจ็ดสองถือก็ได้
คือตัดเลนก็ได้เนาะปูเนาะ
คือมันมาตัวเด่นก็มูมัน แปดกับเจ็ด
ค่ะ
อยู่นี่ทั้งบนทั้งล่างพร้อมสำแม่
ค่ะ
เจ็ดกับแปด เนี่ย
อืม เจ็ดแปดนี่มาบนมาล่างพร้อมเนาะปูเนาะ
นั่นแหละนี่สองนี่ตัวมา
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองวันบันก็มาเนี่ยเข้าสองอีกละศูนย์หนึ่งสองคือเก้าปีนี่ วันนี้ศูนย์หนึ่งสองคือเก้า
ค่ะ
เอาสองตัวเดียวเลยปลด
แม่นบ่ปู
เออว่าหันศูนย์หนึ่งสองปูเอาหนึ่งเห็นว่าหันไปใส่หนึ่งเจ็ด ล่องกันหนึ่งแปดที่หนึ่งแปด
ค่ะ
วันนี้ก็ศูนย์ หนึ่งสองเอาสองตัวเดียว วันนี้ ฟังได้ยินคักๆแล้ว คันบ่ถือก็บ่ถือได้
<laughs> ปูว่าคันบ่ซื้อก็บ่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ปูว่าฟังได้ยินชัดๆว่าซั่น
<laughs> มี มีแท้อยู่นี่
เนาะปูเนาะ
มีแท้บนสองตัวอย่างที่ไร
ค่ะ
เห็นว่าว่าหันมีแท้อยู่นี่สองตัวผู้บอกเลย
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองว่าหันนี่ มีศูนย์กับสอง ว่ามีหนึ่งกับสองนี่บานนี้ศูนย์หนึ่งสองมีแต่สองอยู่นี่ตัวเดียว
โอ้
<laughs> มันบ่ผิดแค่สูตรนี่ศูนย์หนึ่งสองว่าหันศูนย์หนึ่งสองมีแต่
ค่ะ หนึ่งกับสอง
กับสองบานนี้ศูนย์หนึ่งสองสองตัวเดียวโกหมกนี่
ค่ะ
นี่ตัวมันถือดีสูตรนี้
อืม เอาพี่น้องฟังชัดๆจากปากปูเลยเด้อ
เดี๋ยว ได้ยินคักๆยังก็บ่ถืออยู่ก็ปัดเลย
<laughs> <laughs> ปู่ว่าคันได้ยินคักปานนี้ยังบ่พากันถูกเบิดแล้วว่าซั่นปู่ว่า
เบิดแล้ว
บ่รู้สิอธิบายจั่งใดแล้วปู่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ
เด้อเด้อ
เจ็ดแปดสองเจ็ดแปดสามนะคะ
นี่ เออเนี่ยระวังส่วนนั่นแหละ
นี่คือปู่ว่า
ยังกะสร้างให้ให้ติดซุ่มนี่นี่นี่มีเจ็ดมีแปดมีสองนี่ถือรอด
อ๋อแม่นบ่ปู่
นี่ตัวสองตัวเด่นก็โม
ค่ะ
คือศูนย์หนึ่งสองมันบ่ทันผิดจักเทีย
ค่ะ
อยู่นี่มันมีสองตัวเดียววันศูนย์กับหนึ่งบ่มี
ค่ะ
เจ็ดตัวนี่นั่นเห็นบ่
ค่ะ
มันก็ซื้อง่ายตัว เห็นบ่งวดมันออกกันนี่ ศูนย์นี่ ศูนย์ห้าเห็นบ่งวดศูนย์ห้า ผู้ให้ นี่ ศูนย์เก้าห้าเนี่ยมีเท่านั้นเห็นบ่ไปซับเอาก็ถึกแหละบอกคักปานนี้
อืม ค่ะ
เห็นบ่ก็ถึกศูนย์มันออกนี่เก้าศูนย์ห้าเนี่ยมึงยังสามตัวนี่
ค่ะ
อันนี้คือกันบอก
บ่คักแล้วแม่นบ่ปู่
ซัดซัดกัน ก็ถือกับบัดเลย
เออ
มางสันได้ปูถือคุงวดเด้อนี่เด้อมานี่
เอาพี่น้องปู่ว่าบอกคักปานนี้แล้วเด้อพี่น้อง
ปูได้คุงวดเด้อนี่เด้อ นี่ปีที่สองปูก็เอาอีกแล้ว
ค่ะ
ตัวเลขประจำมันคือห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดบัดปีเห็นว่าปีไก่นี่
ค่ะ
ปีนี้ก็อีกแล้วนี่
ค่ะ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเดี๋ยวฉบาเขียนตัวเลขให้เบิ่งนะคะชัดๆนะคะเนาะ
นั่นล่ะ โอ้ย พูดว่าครับ ลางคือกัน
ค่ะ
ที่เจ็ดที่แปดคือเก่า
แม่นบ่ปูล่างก็ติดเจ็ดติดแปดเอานี่เด้อพี่น้องคะ
คือเก่า
พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะก็คือนะคะ บนเจ็ดแปดสองเจ็ดแปดสามนะคะแปดสองนี่ตัวเด่นที่สุดนะคะแปดสามนี่รองนะคะเนาะล่างก็ยังเป็นตัวเก่านะคะ ปูก็ยังให้เป็นตัวเก่านะคะ ก็คือ
คือตัวเด่นก็โมนี่แหละนี่นี่ศูนย์หนึ่งสองเบิดปี
แม่นบ่ปู
เอาบวกได้สองตัวบางมันมากเขา
ค่ะ
บางก็ศูนย์หนึ่งสองห้าก้อนห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดออกหกเจ็ด
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองออกที่แปดศูนย์หนึ่งสองอีกละมันจะออกแปดสอง
อ๋อ มันติดสองตัวเดียว ปูเลยว่ามันสิออกแปดสอง
นั่นแล้ว นั่นแล้วแห้งง่ายแห้งบัดนี้
อืม
นี่ละสูตรประจำสูตรสามตัวสามตัวนี่เบิดปีเลยนี่
ค่ะ เอา ค่ะ พี่น้องฟัง
ปีนี้อีกเลย
ชัดๆ ตั้งใจฟังดีๆนะคะเนาะฟังจากปากปู่ดีๆนะคะ ปู่ก็อธิบายให้ฟังนะคะ
เออนี่อันซุ่มอันผู้เว้าอยู่นี่จะให้บอกสูตรซ้ำบอกซ้ำก็พอแล้ว
อืมแม่นบ่ปู่
ศูนย์หนึ่งสองอีกแล้วงวดนี้
ค่ะ
บางก็ศูนย์หนึ่งสองปูเอาหนึ่งไปใส่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดร่องนั่นมันก็ถึงหนึ่งแปด
อ๋องวดนี้ปู่ศูนย์หนึ่งสองปู่เอาสอง
เอาสองตัวเดียวหันไปใส่ซุ่มหาหกตัวนี่มันก็ถึงแล้ว
อ๋อ อ๋อเอาพี่น้อง ปู่ว่าปู่เอาสองนะคะ
นี่
เนาะปู่เอาสองนะคะ ไปไปใส่อีกหกตัวนี้นะคะเนาะก็คือแต่ว่า
นั่นแหละนี่
พี่น้องสิจับเอาเบิดทุกคู่ก็ได้
ใช้กระชังเออนี่ปูนี่แปดกับสองนี่
บ่เป็นหยังนะคะชุดเต็มนะคะ
คือปูเอาชุดเต็มให้ละแปดสองคู่เดียวเนียนๆสุด
อ๋อก็คือตัวเน้นคือแปดสองเนาะปู่เนาะ
เจ็ดแปดสองตัวนี้
ค่ะ
ปูยังให้สองเลยนี่
ค่ะ
หามาใส่รถซุ่มนี่เอามาใส่ติดสองนี่ถือแล้วบนื
อ มก็สิเป็นคันแม่นว่าชุดเต็มเนาะพี่น้องฉบาสิอธิบายให้ฟังนะคะคันแม่นว่าชุดเต็มนะคะ
โอ้ นั่นแหละ
ปูอย่างให้สองแล้วแม่นบ่พี่น้องปูเด่นสองก็สิเป็นสามสองสี่สอง
นั่นแหละ นะ เอารถ
หกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองนี่คือชุดเต็ม
นั่นแหละ นั่นแหละชุดนั้นชุด
นะคะ แต่ว่าปูเด่นให้ก็คือแปดสอง
ใช้กระสร้างให้ให้คือติดสองให้ติดตัวสองนี่ไว้เลย คือมันศูนย์หนึ่งสองมันมีสองตัวเดียวหมด
อืม
ว่าหันศูนย์หนึ่งสองติดหนึ่งกับสองเนี่ย
ค่ะ
ห้าก้อนห้าหกเจ็ดเนี่ยติดหกกับเจ็ดเนี่ย
คันแม่นว่าชุดเต็มก็สิเป็นทั้งหมด หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่พี่น้องบนหกคู่นะคะ
นั่นแหละนั่น เห็นบ่
ถ้าเป็นชุดเต็มเนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
ก็สิเป็นสามสองเนาะพี่น้องสี่สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองนะคะอันนี้คือปูเด่นให้สอง
นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นบ่ ว่าหันศูนย์หนึ่งสองมีแต่หนึ่งกับสองเห็นบ่หัน
ค่ะ
ห้าก้อนห้าหกเจ็ดนั่นมีแต่หกกับเจ็ดเห็นบ่หัน
ค่ะ
ออกใช่กันซ้ำหัน
เอาพี่น้อง
มู่นี่ตลอดจะให้บอกสูตรบอกสามตัวนี่ก็พอแล้ว
<laughs> ปูว่าบ่ต้องให้บอกสูตรเนาะบอกส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้องปูอธิบายให้ฟังชัดเจนแล้วเนาะ
นี่ซ้ำนี่ก็พอแล้ว เบิดแล้ว
แต่ว่าตัวที่ปูเด่นให้ก็คือแปดสองนะคะนี่คือว่าสำหรับคนงบหน่อยอยากได้ตัวเน้นคือแปดสองตัวเดียวนะคะสำหรับผู้ใดว่าอยากได้ชุดเต็มก็คือเอาสามนะคะสามสองสี่สองหกสองเจ็ดสอง
คือสามตัวนี่มันประจำอยู่แล้วนี่
แปดสองเก้าสองนะคะ
บนประจำบนอยู่แล้วสามตัวนี่
อืมนะคะปู
มันผิดจังหวัด
ค่ะ
เนี่ย
ก็คือตัวเน้นแปดสองนะพี่น้องเนาะ
ศูนย์หนึ่งสองอยู่นี่มันมีสองตัวเดียวบัด เนี่ยสองตัวเดียว ห้าก้อนนี่
ปูเน้นแปดสอง
ศูนย์หนึ่งสองมีแต่หนึ่งกับสอง ห้าก้อนห้าหกเจ็ดมีแต่หกกับเจ็ดเนี่ยมึงดู
ค่ะ
ตลอด
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบจังตามนะพี่น้องเนาะเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
แต่แต่ว่าผู้ซุ่มหูจักก็มีแน่ว่าผู้บอกแน่แหละว่า
ให้พี่น้องใส่ดุลพินิจเอานะคะเนาะ
<laughs> สามตัวนี่ผู้บอกแล้วทั้งคน
ค่ะแม่นอยู่ปู่ผู้ใดที่เพิ่นติดตามปู่เพิ่นก็สิเข้าใจแนวทางตัวเลขของปู่แล้วนะคะ
นั่นแหละ ก็จะหูจักแล้ว
แต่ว่ากลับมาอธิบายให้สำหรับพี่น้องแฟนคลับที่มาติดตามใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ที่ว่าเลขล่างนี่ เลขล่างนี่ก็ติดดี เจ็ดกับแปดนี่ติดสองตัวนี้
อืม อืมเอาพี่น้องล่างติดเจ็ดกับแปดนะคะก็
มาหันเก้ากับศูนย์มาหันเห็นบ่หันออกหนึ่งศูนย์
ค่ะ
ห้าก้อนกับศูนย์กับหนึ่ง
<laughs>
ออกศูนย์สาม
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เบิดปีนี่ก็
ค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเป็นแนวทางนะคะถ้ามักถ้าชอบจังตามบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็อธิบายให้พี่น้องฟังแบบชัดเจนแล้วเนาะค่ะเนาะ
นะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้รวดนี่นี่
ปูว่าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเนาะเป็นแนวทางนะคะ